ครับจริงๆผมเองก็เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยได้พูดหวานๆกับมาม่าเท่าไหร่นะก็วันนี้ขอบอกว่า รักมาม่านะครับรักรักมาก
เอ๊ะแล้ววันนี้มาม่าก็มาร่วมในรายการของเราด้วยอ้าวตีเชิญเลยค่ะมอบพวงมาลัยให้คุณแม่เลยนะคะ
จริงๆแล้วสีเตรียมมาตั้งแต่พวงมาลัยมะลิเป็นสีขาวตอนนี้เหลือง
โอเคมาก็ Happy Birthday
เฮ้ย วันแม่
ก็เนื่องในวันแม่นะก็เดี๋ยวขอให้มาสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะจ๊ะรักมากรักมาก
จูบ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 
ไม่อยากซึ้งมากเดี๋ยวร้อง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 
แล้วคุณแม่มีอะไรจะบอกน้องตีไหมคะเออมี
อยากให้
ไม่ได้
ตีเล่นกีฬาเยอะๆ จะได้แข็งแรงมีซิกแพคเยอะ
โอ้โห ตอนนี้ก็มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ๆแล้วก็อยากให้นอนเช้าๆหน่อยหน้าตาจะได้สดใส
ครับ
แค่นี้
โอ้ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่นอนดึกไง มึนตลอดเลยตื่นมา
ว่าแต่เขา